สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะ ทุกคนค่ะวันที่ 11 มกราคม 2568 ค่ะทุกคนวันเสาร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ทุกท่าน ถ้าท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะเผื่อชอบนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 10 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 10 นะคะ ทุกคนแตก 3 เด้งเลยพี่น้องมาดูนะคะ ทุกคนวันนี้ มา รอบเช้าจะให้ 7 และ 6 นะคะ มา 7 2 1 6 6 ค่ะทุกคน พี่น้อง 2 1 เป็นของรอบบ่ายนะคะ ทุกคนค่ะเสียดายบางท่านก็น่าจะได้บางท่านก็น่าจะหลุดนะพี่น้องเข้าคู่ตัวเด่น เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันแล้วก็เข้าเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคน 6 6 นี่พี่น้อง 7 2 1 6 6 นะคะ รอบบ่ายใจให้ 3 และ 2 แตก 2 เด้งเลยพี่น้อง 7 3 6 7 2 นะคะ ทุกคน 3 6 6 3 เป็นคู่ตัวเด่นแล้วก็เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันด้วยนะคะ ทุกคน 3 6 6 3 7 3 6 7 2 7 2 เป็นคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคน 7 2 2 7 พี่น้อง เอามือนี้ค่ะทุกคนมานเด้พี่น้อง นี่ VIP นะคะ ทุกคนค่ะ มานทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะคะ ทุกคนไปลุ้นต่อนะคะ ทุกคนค่ะวันที่ 11 นะคะ ถ้าใครชอบก็ขอให้โชคดีนะคะ ทุกคนค่ะ FC ท่านไหนก็ หวังอะไรก็ให้สมปรารถนาทุกอย่างนะคะทุกคน วันที่ 11 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ 1 และ 0 เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 1 4 1 3 1 7 1 2 1 6 1 0 0 ค่ะ 0 4 0 3 0 7 0 2 0 6 05 ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 4 และ 3 ค่ะ 4 นะคะ 41 40 47 42 46 48 3 ค่ะทุกคน 34 31 30 37 32 36 ค่ะทุกคนค่ะ คู่ 36 ก็เป็นคู่มาเมื่อวานนี้นะคะทุกคน แต่ว่าใจก็จับให้เหมือนเดิมเผื่อชอบเนาะค่ะทุกคนค่ะ ได้ว่ากะความเป็นไปได้ที่จะมาก็น้อยนะคะทุกคน เพราะว่ามาแล้วเมื่อวานนะคะ คู่ตัวเด่นค่ะ 10 43 14 13 10 0 ค่ะ 04 03 4 กับ 3 รอบบ่าย 41 40 34 31 30 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายค่ะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข 7 กับ 2 นะคะทุกคน วันเสาร์เบิ้ลประจำวันคือ 77 และ 22 นะคะ 7 กับ 2 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 1 และ 0 เด่นประจำวันอยู่ที่ 7 และ 2 เป็น 17 71 12 21 นะคะ ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 0 ค่ะ 07 72 07 70 02 20 นะคะทุกคน 4 กับ 3 รอบบ่ายได้ 7 กับ 2 เป็น 47 74 42 24 นะคะ 3 ค่ะ 37 73 32 23 นะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะทุกท่าน มีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ ชอบก็ตามเหมือนเดิมนะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะทุกคน สถิติมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP นะคะ วันที่ 11 มกราคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานสุผู้สุคนพี่น้องสวัสดีค่ะ